ละครชีวิตรักเรื่อง นางร้ายแสนรักตอนที่ 4 ถึงแม้ว่ารณชิตจะยอมให้เกษรามาอยู่ที่ทำงานกับเขา แต่ชายหนุ่มก็ยังคงทำงานอย่างไม่เคยลดละ ด้วยเขานั้นให้ความสำคัญกับงานเสมอ และความสัมพันธ์ระหว่างท่านประธานกับเลขาก็ยังคงเป็นไปเหมือนเดิม ทำให้ในบางครั้งเอมมี่ก็รู้สึกน้อยใจ และไม่พอใจในตัวของตะวัน เธอไม่ชอบที่หญิงสาวได้อยู่ใกล้รณชิต แม้จะเป็นเรื่องงานก็ตาม คุณตะวันนี่ทำงานไม่เคยบกพร่องเลยนะ ไม่เสียแรงที่ผมไว้ใจคุณเอามากๆ เมื่อกลับถึงบ้านในตอนเย็น เกษราก็พยายามจะพูดกับรณชิตตามตรง เธอไม่อยากให้เขาจ้างตะวันมาเป็นเลขาอีกแล้ว เกษราได้เสนอตัวเอง ให้ได้เข้าไปเป็นเลขาของรณชิตเสียเอง ด้วยตัวเธอก็มีความรู้สูง ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกัน ให้ฉันไปเป็นเลขาของคุณแทนยายนั่นเถอะ แม่ของคุณจะได้ไม่ต่อว่าฉันอีก ฉันอยากทำตัวให้มีประโยชน์ แล้วเรื่องของเรามันก็จะได้ง่ายขึ้นยังไงล่ะคะรณชิต ขอโทษนะ ผมขอส่งข้อความหาลูกค้าแป๊บหนึ่ง เป็นเลขาของผมมันไม่ง่ายนะ คุณจะทำได้หรอ อีกอย่างตะวันเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีอยู่แล้ว ผมไม่อยากเปลี่ยนอะไร นี่คุณล้อเล่นหรอ ผมไม่ได้ล้อเล่นผมพูดจริง แต่ถ้าคุณอยากทำงานจริงๆ ผมจะลองหาตำแหน่งที่เหมาะสมกับคุณให้นะ ก็งานเลขานี่แหละค่ะ เหมาะสมกับฉันที่สุดแล้ว เอาจริงๆนะ ตะวันเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วเธอก็ยังทำงานได้ดีอีกด้วย ผมให้คุณทำงานนั้นไม่ได้จริงๆ อุ๊ย บ้าบอจริงๆเลย วันนี้มีแต่คนโทรผิด เอาละค่ะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ฉันไม่เสาสีแล้ว ทวัชสามีของเกษราง ยังคงติดต่อเธออยู่เสมอ แต่ว่าเธอไม่เคยยอมรับ หญิงสาวพยายามไม่สนใจ เวลาที่เขาโทรเข้ามา และดูเหมือนว่ารณชิตก็จะสังเกตเห็นความผิดปกตินี้ เธอไม่เคยยอมรับสายต่อหน้าเขา หนูไม่เป็นอะไรหรอกนะคะคุณป้าอย่าห่วงไปเลย สิ่งไหนที่หนูทนได้หนูก็จะทนค่ะ โถเอ้ย หนูเอมี่ช่างแสนดี หนูก็เป็นได้แค่คนดีเท่านั้นละค่ะ อย่าร้องไห้ไปเลย ยังไงป้าก็ไม่ยอมหรอก ดูท่าทางตอนนี้พี่รณชิตกำลังหลงมันหัวปักหัวปั๊ม หากคุณป้าจะเข้าไปขวาง ต้องระวังหน่อยนะคะ ผู้หญิงคนนี้ ดูมันเป็นคนร้ายกาจมากเลยค่ะ หนูยังกลัวเลย หนูสงสารคุณป้าจริงๆ ถ้าต้องได้มันเป็นลูกสะใภ้ป้าไม่ยอมหรอกนะจะบอกให้ งั้นคุณป้าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะ หากมีอะไรจะให้หนูช่วยหนูยินดีค่ะ ป้าว่าตอนนี้ยายเกษรายังดูน่ากลัวกว่ายายเลขานั่นซะอีกนะ มันร้ายกาจแค่ไหนหนูคิดดูสิ อยู่ๆก็เข้ามาอยู่ในห้องของลูกชายป้า ช่างน่ารังเกียจซะจริงๆเลยผู้หญิงคนนี้ ในเมื่อเอมมี่ไม่สามารถเอาชนะเกษราได้ด้วยตัวเธอเอง จึงยืมมือแม่ของรณชิตมาใช้ ด้วยรู้ดีว่าอย่างน้อยๆรณชิตก็ต้องเกรงใจแม่ของเขาบ้าง และงานนี้เธอก็จะชนะได้ไม่ยาก ถ้าหากว่ามีแม่ของรณชิตเข้าข้างเธออยู่ ส่วนคุณหญิงพวงแข ก็อยากจะได้เอมมี่มาเป็นลูกสะใภ้มากที่สุด ท่านไม่ชอบใจนักที่เกษราทำอะไรไม่เห็นหัวท่าน เข้ามาอยู่ในบ้านโดยพลการ และที่สำคัญท่านไม่เคยเห็นเกษราอยู่ในสายตาเลยสักนิด ท่านอยากจะขับไล่เธอให้ออกจากบ้านเพื่อที่จะให้เอมมี่มาเป็นสะใภ้ช่างหน้าด้านหน้าทนจริงๆนะแม่เกษรา ฉันบอกให้เธอออกไปจากบ้านของฉัน ทำไมยังไม่ไปอีก นี่มันบ้านของฉันนะ ไม่ใช่โรงแรมม่านรูด เดี๋ยวก็โทรแจ้งตำรวจซะเลยนี่ ฉันจะให้รณชิตเลือกว่าแม่คนนี้กับผู้หญิงที่เคยทิ้งเข้าไปจะเลือกใคร ก็ลองดูสิคะคุณแม่ เขาต้องเลือกหนูแน่นอน โอ๊ยตายแล้วฉันปวดหัวจริงๆ ทำไมต้องมาเจอกับเธอด้วยนะ ทำใจเถอะค่ะคุณแม่หนีหนูไม่พ้นหรอก อย่ามั่นใจให้มากนักเลย เธอเคยทิ้งลูกชายฉันมาก่อนนะ แต่ตอนนี้หนูกลับมาแล้ว หนูจะกลับมาทวงคืนทุกอย่าง ไม่ไหวจะเคลียร์เลยจริงๆ เอมมี่ที่แอบดูอยู่ เห็นท่าไม่ดี จึงได้รีบเข้ามาช่วยคุณหญิงพวงแข เธอรู้สึกหมั่นไส้เกษรามากแล้ว นี่ยังไงกันคะเนี่ย สองคนคิดจะรุมฉันอย่างนั้นหรอ เอานิสัยหมาหมูมาใช้หรือยังไง ฉันน่ะสมเพชคุณจริงๆ คุณเอมมี่ ผู้ชายเขาไม่สนยังตื้ออีก ฉันสงสารคุณป้าหรอกนะหากต้องมีลูกสะใภ้อย่างเธอ ให้ฉันเป็นลูกสะใภ้ของท่านยังดีสักกว่าที่จะให้เป็นเธอ ฉันยอมเสียสละตัวเองเพื่อคุณป้าจะได้สบายใจ พูดออกมาได้ไม่อายเลยนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแม่เกษรา ใครกันแน่ที่หน้าไม่อาย หล่อนมากกว่าละมั้ง ทิ้งลูกชายฉันไปกับคนอื่น ทำให้ลูกชายฉันต้องเสียใจ แล้วยังมีหน้ากลับมาอีก แบบนี้เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าผู้หญิงสองใจค่ะคุณป้า รณชิตเข้ามาเห็นเหตุการณ์ที่แม่ของเขาและเอมมี่กำลังรุมต่อว่าเกษราอย่างไม่ลดละด้วยถ้อยคำที่หยาบคายทำให้ชายหนุ่มรู้สึกไม่ค่อยพอใจเป็นอย่างมาก เขาได้เชิญให้เอมมี่กลับไปที่บ้านของเธอเสีย คุณเลิกปั่นประสาทแม่ของผมสักทีเถอะน่ากลับไปบ้านของคุณซะ นี่ผมพูดดีแล้วนะ นี่พี่รณชิตยังรักผู้หญิงคนนั้นอยู่เหรอคะ ทั้งๆที่เธอทิ้งพี่ไปเนี่ยนะ นี่ยังสติดีอยู่หรือเปล่า แล้วดูสิ แม่ของพี่ก็ไม่ได้ชอบเธอเลย เถียงคำไม่ตกฟาก ผมจะชอบเกษราอยู่หรือเปล่า มันก็ไม่ใช่เรื่องของคุณแล้ว นี่กล้าพูดกับเอมมี่ขนาดนี้เลยเหรอคะ เอาอย่างนั้นก็ได้ จากนี้ไปฉันจะไม่มายุ่งกับคุณอีก อยากเป็นคนโง่ให้แม่นั่นหลอกอีกก็ตามใจ ตอนนี้เอมมี่รู้แล้วว่า เธอคงไม่สามารถเอาชนะใจของรณชิตได้ เขาดูปกป้องเกษราจนออกหน้าออกตา เอมมี่รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ความหวังว่าจะได้รณชิตมาเป็นคู่ครองนั้น พังทลายจนหมดสิ้น ทำอย่างไรเธอก็ไม่เห็นแสงสว่าง เพราะเขาได้ดับแสงแห่งความหวังของเธอไปหมดแล้ว ทำไมคุณแม่ของคุณถึงต้องทำแบบนี้กับฉันด้วย แล้วใหญ่นั่นอีกคน เอาน่าผมจัดการเรื่องเอมี่ให้แล้ว จากนี้ไปเธอคงไม่มายุ่งกับเราอีก แต่ยังไงผมก็ขอโทษคุณด้วยนะ ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ทั้งๆที่คุณเป็นแขกของผม และเพื่อความสบายใจของคุณแม่ ผมว่าคุณออกไปหาเช่าโรงแรมอยู่ดีกว่าไหม เช่าโรงแรมอยู่อย่างนั้นหรอ นี่คุณพูดอะไรออกมา คุณจะให้ฉันไปลำบากอยู่ข้างนอก ทั้งๆที่บ้านของคุณก็ใหญ่โต ฉันจะอยู่ที่นี่กับคุณ ยิ่งคุณอยู่ที่นี่เรื่องราวมันก็จะยิ่งวุ่นวายนะ ใครโทรมาอีกล่ะเนี่ยไม่รับสายหรอก ทวัฒพยายามติดต่อหาเอมมี่แต่ว่าเธอก็ไม่เคยยอมรับสาย เธอเกรงว่ารณชิตจะรู้ว่าเธอกับทวัฒนั้นยังไม่ได้เลิกรากันอย่างเป็นทางการ แต่เธอคงไม่รู้ว่าชายหนุ่มกำลังแอบสังเกตเธออยู่เหมือนกัน รณชิตเป็นคนที่ฉลาดทันเกมคน แต่ที่เขายังไม่พูดอะไรออกไป นั่นก็เป็นเพราะว่า เขายังคงมีใจให้กับเกษรา ถึงแม้จะรู้ว่าปลายทาง ทั้งสองคนคงจะไม่ได้มีความสุขร่วมกันอีกแล้ว ด้านเอมมี่ หลังจากที่ถูกรณชิตไล่ให้กลับบ้าน เธอก็กลับมาทำในสิ่งที่ไม่เคยจะทำ จนพ่อของเธอนั้นรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก แต่ท่านก็พอจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ลูกสาวของท่านกำลังเสียใจ มีอะไรก็บอกพ่อได้นะเอมี่ พ่อบอกแล้วยังไงล่ะ ว่ารักผู้ชายที่ไม่ได้รักเรา มันจะทำให้เจ็บปวด หนูก็ไม่คิดว่าคุณรณชิตเขาจะโง่ขนาดนั้น อยากกลับไปหาผู้หญิงที่เคยทิ้งตัวเองไปหาผู้ชายคนอื่น ดูสิคะคุณป้าพวงแขส่งข้อความมาขอโทษหนู ถึงแม่เขาจะชอบหนูมันก็แค่นั้น ตอนนี้หนูรู้แล้วค่ะคุณพ่อ หนูตาสว่างแล้ว หนูจะคอยดูความรักระหว่างคุณรณชิตกับผู้หญิงคนนั้น คอยดูนะพ่อ พวกเขาต้องไม่สมหวังแน่ นี่แสดงว่าลูกยังทำใจไม่ได้สินะ เรื่องแบบนี้เราไม่สามารถบังคับใจใครได้หรอก อยากให้ใครมารักเราแล้วบังคับเขาอย่างนั้นเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ ทำใจเถอะ หนูก็บอกคุณพ่อแล้วยังไงล่ะคะ ว่าหนูรู้แล้ว แต่คุณพ่อรู้ไหมว่าคุณรณชิตเขาไล่หนูออกจากบ้าน เขาโมโหที่หนูต่อว่าผู้หญิงคนนั้น ทั้งๆที่แม่ของเขาก็ไม่ชอบยายเกษรานั่นเลย ทำแบบนี้มันเท่ากับหยามหน้าคุณพ่อนะคะ เอมมี่พูดที่พ่อของเธอโกรธรณชิตได้ ด้วยเธออยากจะยืมมือพ่อในการแก้แค้นครั้งนี้ เพราะพ่อของเธอนั้นก็เป็นคนมีหน้ามีตาในวงการธุรกิจ บางทีรณชิตอาจจะเกรงใจเขาอยู่บ้าง ผมคิดว่าผมต้องหาทางออกให้เรื่องนี้ คุณจะอยู่บ้านหลังนี้ไปตลอดมันไม่ได้หรอกนะ เกษรา มันไม่ถูกต้อง งั้นเราก็มาทำให้มันถูกต้องสิคะ คุณต้องยอมรับว่าคุณยังรักฉันอยู่ ฉันรู้ว่าคุณไม่ได้โกรธฉันแล้ว คุณไม่เคยรู้หรือเป็นห่วงความรู้สึกของผมหรอกนะเกษรา ทำไมอย่างนั้นคุณคงไม่ทิ้งผมไป กับเจ้าทวัฒเพื่อนของผม ผมยอมรับว่าผมยังคิดถึงคุณอยู่ แต่ว่าเราสองคนคงกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว นั่นล่ะ แค่คุณยอมรับว่าคุณยังคิดถึงฉันอยู่ เดี๋ยวเราก็รักกันเองละค่ะ ฉันจะพยายามทำตัวให้น่ารักขึ้น ทำให้คุณแม่ของคุณใจอ่อน และยอมรับฉันให้เป็นลูกสะใภ้ให้ได้ ตอนนี้รณชิตรู้สึกหนักใจมาก ที่เกษราไม่ยอมรับฟังความจริงจากเขา ความคิดถึงของเขาที่มีต่อเธอ นั่นมันไม่ได้หมายความว่า เขาต้องการที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเธออีกครั้ง ทวัฒก็เป็นเพื่อนของเขา และเรื่องของเกษรากับตัวเขาเองก็ได้จบไปนานแล้ว